ไปไหน นี่ แจ็คสัน ทำไมหน้าเธอตลกนะแจ็คสัน แจ็คสันไอ้หน้าฝรั่งดอง แจ็คสันหน้าฝรั่งดอง มานี่อันนี้แจ็คสันมานี่มานี่มานี่มาตอนนี้มานี่ โน ฉันฉันเรียกแจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสัน ทุกคนแจ็คสันหน้าฝรั่งมากเลย แจ็คสันอืม แจ็คสันหน้าฝรั่งมาก แจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสันมันทำไมหน้าตา โอ้ยหล่อจังเลยวันนี้ตาเพิ่งสังเกต ทำโชคมาแล้ว อะไรอ่ะ ทุกคน วันนี้แจ็คสันแบบหน้าหล่อมากหล่อแบบฝรั่งอ่ะ แจ็คสัน <laughs> โอ้พี่มาจู่ๆก็ข้ามหัวแจ็คสันไปเลย ไม่ให้เกียรติแจ็คสันเลยนะแจ็คสัน ดูมือแจ็คสันนี่ทุกคน มือแจ็คสันนี่เบลอเลยอ่ะ ตัวก็ใหญ่ ตา ตัวก็ใหญ่ ทุกคน ดู ดูหน้าแจ็คสันเลย หน้าเขาแบบ หน้าเขามันเด็กนะแจ็คสัน แจ็คสันกำลังมองเยนาโนะ เยนาโนะกำลังส่องเลยดูนู่น เขาสำรวจเลยเขา เขาไปดูไงว่าใครฉี่กันตรงไหน ตา ตามานั่งอะไรตรงนี้อ่ะเมื่อกี้หนูเห็นตานั่งตรงโน้นอ่ะ ตามาหาพี่มาร์คมาคุยตา อืมแผลตาเป็นยังไงไม่ต้องหรอกหญิง หญิง อืมไม่ต้องไม่ต้อง อืมไม่ต้องมายุ่งแผลตา ดู ดูน้ำโชคทำอะไรไปหาน้ำโชคดีกว่า น้ำโชคทำอะไร ทำอะไรอยู่ ตา เท้าด้วยเท้าดำไหมเนี่ยอืมจะไปล้างเลยเนี่ยฮะ ต้องไปล้างเลยเนี่ยตาอืมพี่หนูก็เจอตายนั่งตรงโน้นอืมเดินมาตรงนี้แหม นะนุ เธอยังเดินทั่วบ้านเลย ฉันก็เดินไม่ได้เหรอ เนี่ยเนาะ เนี่ยเนาะข้องใจบอกเดี๋ยวตาก็นั่งตรงโน้นเดี๋ยวตาก็โผล่ตรง เนี่ยเนาะ นาเนาะ แหม พี่มากินน้ำแล้ว มาเวล มาเวล ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อืมเด้อ อ้วน แหม พี่มาชำเลืองมองผมนิดหน่อย ชำเลืองมองแบบงงๆว่าผมมานั่งตรงนี้ ดูมาเวล ตอนนี้ก็ น่าจะเวลาใกล้หกโมงแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้ มันจะมืดตอนประมาณหนึ่งทุ่มถึงจะมืดทุกคน หกโมงยังไม่มืดนะนะ เด็กๆเขาก็เล่นกันอยู่ มาเวล โอ้เสียง ไหนเนาะ เธอเดินนี่แบบท่วงท่านางเดินนี่ดูดิ แหม เดิน เนาะ เนาะ มานี่ดิ มานี่มาตานี่ ตาเรียกหนูอีกแล้วมึงเรียกทำไมเนี่ยตาก็เรียกหนูมากอดเลย อืมก็ตาเห็นหนูเดินไปเดินมา ก็หนูเดินเพื่อสุขภาพอ่ะหนูเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายอืม เนาะ เนาะ ทำไมหน้าเธอถึง <laughs> ถึงเหมือนอันนี้ซามูไรญี่ปุ่นนะดูดิดูดิ <laughs> เขาไม่ได้เหมือนแม่เขานะทุกคนตาน่ะตาเขาจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเห็นไหมมันจะมีคิ้วตั้งขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะ <laughs> แต่แม่เขาไม่มี อืมเขาคล้ายๆแต่ไม่เหมือนอืม คล้ายๆแต่ไม่เหมือนอืม อื ดูเล็บเธอดิเนาะ เล็บมือเขาสวยนะแต่เท้าดำเลยต้อง ต้องล้างหน่อยนะเนาะ ต้องล้างเท้านะเธอ เสียงนี่คือเสียงมาเวลนะ อืม อืมอืมใช่ พี่มากจะขึ้นมานะ แจ็คสันโอ้โหเธอไปไหนมาเนี่ย อืม อืมเสร็จก็จะมาดูแผลตาแล้วนี่แจ็คสันไม่เอา ไม่ต้องแจ็คสัน แจ็คสัน เธอเป็นหมอเหรอ ตา ตาผมจะดูแผลให้ไหม ไม่ต้องแจ็คสันแจ็คสัน เดี๋ยวตาจะไม่หายนะ เดี๋ยวตาจะไม่หายนะ ตาผมจะตรวจให้นะ แจ็คสันไม่ต้อง อืมตาผมห่วงตานะ ห่วงก็ไม่ต้องมา อืม คน แจ็คสัน ยังไง แจ็คสันบอกตาดูแลตัวเองด้วยนะอืมแจ็คสัน ทำเป็นห่วง เดินไปแล้ว อ๋อพี่มาร์ค <laughs> พี่มาร์คทำไมนอนอย่างเงี้ยอืมอืม ทำไมนอนอย่างเงี้ย อืมไอตุก <laughs> พี่มาร์คห้าแต้มอืมดู เขานอนตรงร่องนี้ก็คอยมองน้องๆเขาอืม น้องๆเขาเดินไปไหน ส่วนนาโนะ แหมนาโนะเป็นนางพญาอยู่ บนเก้าอี้นะ ดูเท้าเขาดิเห็นไหม เล็บเขาก็จะมีมีเล็บดำด้วยนะแหมเนาะ ส่วน หน้าท้องเขาจะลายเหมือนเหมือนวัว ตาตามาส่องอะไรหนูเนี่ย แหม ตามาส่องอะไรหนูเนี่ย แหมเนาะ ทำไมเธอนั่งท่านี้ดู ดูเดินมากเลยอ่ะ ตาอืม อืม อืมจะแปดหลอด ตาตามเอามือตามไม้หน่อยนี่ อะไร ยังไงอ่ะ ตา ตามานั่งหน่อยตรงนี้เมื่อกี้ตานั่งเก้าอี้นะ แจ็คสันทักผมแล้วก็เข้าบ้านแล้ว เนาะ เนาะเดี๋ยวตาตัดเล็บให้นะคืนนี้อือหือ เนี่ย เนี่ย เล็บนาง เนี่ยต้องตัดนะเนี่ยคืนนี้ อืม แล้วมัดผมด้วยนะเธอเนี่ย เนี่ย มัดผมเนี่ยอากาศมันร้อน อืม อ่ะพี่มาร์กมาแล้วตาอืม ตาอะไรกระซิบกระซาบเลยนะโนะ แหม โนะ ของเธอนี่จะต้อง แย่งกันเด่นมากนะอืม อืมโอเค นี่ลูกอ๋อ อ๋ออืมโอเค ตาแผลตาเป็นยังไงมั่งเนี่ยอืม อืมใครๆก็เป็นห่วง อืม อืมเนาะอืม อืมอืม อืม อืม คือที่ผมใส่กางเกงขาสั้นมาคือว่ามันมันร้อนแบบอ้าวไงเมื่อกี้ใส่ขายาวแล้วหงุดหงิดแต่ผมก็นี่มาพันแผลไว้ เอ๊ะเด็กๆตอนนี้กี่โมงแล้ว หกโมงแล้ว ตอนนี้หกโมงแล้วนะ อืม อืม ตอนนี้แม็กกี้มากอดผม เมื่อกี้ผมแบบดูอะไร รู้แล้วพี่มาร์ค พี่หมอ ต่อ พี่มาร์ค พี่มาร์คเข้าบ้านได้แล้วตาว่า อืม อะไรน้ำโชค มีอะไร ก็เมื่อกี้น้ำโชคโดนดุ ก็คือเขาไปหยอกแรงหยอกกับแม็กกี้อ่ะ อืมก็เลยเดินตาดุซะอืม อืมเสียงใครนี่ทุกคน ผิดคาดไม่ได้เสียงของอ่า มาเวลนะเสียงหญิงอืมหญิง เธอจะเอาของพี่มาเวลมาเล่นอะไร ไปเข้าบ้านกันยัง เด็กๆเข้าบ้านกันยัง นี่มันหกโมงกว่าแล้วนะ ใช้ชำเลืองมอง อืมใช้ชำเลืองตามองเหรอหญิงอืม ตอนนี้ก็ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าน่าจะหกโมงครึ่งแล้ว อืม ไล่พี่มาร์กกัน เธอจะทำกับจ่าฝูงอย่างนี้ไม่ได้นะนะโนะ พี่มาร์กก็ไปกวนหยอกเขา ทุกคน ตาหิวข้าวแล้วเนี่ยพวกเธอ อืมนาโนะเธอวิ่งมาแต่ไกลเลยนะ ดู ดู ทุกคน ตอนนี้ก็ อ่าหกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาเด็กเข้าบ้าน ตอนนี้ผมอยู่ตรง อ่าเขาเรียกต้นอะไร ต้นหงอนไก่อะผมผมตอนนั้นมี เอฟ ซี ส่งมาแล้วผมเอาพันธุ์มันมาโยนไว้ตรงนี้แล้วมันขึ้นเฉยเลยเห็นไหม ขึ้นเฉยเพราะปกติเวลาผมปลูกอะไรเด็กๆมันจะมากัดกันหมดไงแต่นี่รอดไง เป็นดอกมาแล้วแล้วดอกหงอนไก่ใช่ไหมสีชมพู แหมสีโปรดของ อ่าหญิงแล้วก็คุณนายซอมบี้เลยแล้วก็มาเวล ตอนนี้เด็กๆอยู่ไหนกันหมด เด็กๆก็เล่นกัน นี่ตามผมมาเนี่ย โอเคเด็กๆเข้าบ้านได้ละนี่เวลาเท่าไหร่เนี่ยหกโมงกว่าแล้วเนี่ย ตาหิวข้าวแล้วเนี่ย เปิดไฟ เข้ามาเปิดแอร์ แอร์ไว้ให้เขาเพราะว่าอากาศมันอบอ้าว เป็นห้อง วี ไอ พี ของเด็กๆแจ็คสัน โอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเคเข้าบ้าน เข้ามาเข้ามา เร็ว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 เข้ามา พี่มาร์ค เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดประตู โอเคโอเคหยุดหยุดอันนี้มันเป็นเวลาอะไรเนี่ยเลิกเล่นได้ละ อ่าน้ำโชคเลิกเล่นกันได้ละ เป็นเวลาไหนเวลาไหนเนี่ย อ่า เมื่อกี้ปล่อยให้เล่นแล้วแล้วนะ โอเคนี่เข้าบ้านนั่งพักกันก่อน อืม หอบแห้งแห้งๆเขายังเล่นกันอีกพอ โอเคใครอยากไปห้องเย็นก็เข้าไปห้องโน้นโอเคนะ นะอ่าหญิงเป็นองค์หญิงอยู่นั่งอยู่บัญชาการเนี่ยใครอย่ามาแกล้งเมื่อกี้โอเคนะพี่มาร์คอยากขึ้นมาข้างบนก็มาโอเค โอเคเดี๋ยวตาไปเตรียมอาหารไว้ให้โอเคนะ ได้เจสันจ้ะ เดี๋ยวตาไปเตรียมอาหารให้ไม่ต้องตามมาหยุด โอเค